คราวนี้ถามพระอาจารย์เพิ่มนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นเรื่องคลาสสิกในพุทธศาสนาเลยนะครับ ก็คือว่าในเคสขององคุลิมาลเนี่ย ในขณะที่ทุกคนเนี่ยประณามเลยว่า เป็นบุคคลที่อันตรายเลวร้ายที่สุด แล้วก็ในพฤติกรรมจริงๆก็เป็นแบบนั้นด้วย ในมุมมองพระอาจารย์โอ้โหเปรียญเก้าด้วย เหตุใดนะครับพุทธเจ้า จึงไปเทศโปรดครับ
องคุลิมาลไม่ได้ชั่วโดยจิตสันดานของตัวเองนะฮะ องคุลิมาลไม่ได้ชั่วโดยความคิดว่าอยากจะช่วยด้วยตนเองแต่องคุลิมาลถูกคนอื่นชักนำให้ทำสิ่งที่ชั่วโดยที่ไม่รู้ว่าสิ่งนั้นคือชั่ว นี่ถ้ามองแบบไม่ได้เข้าข้างองคุลิมาลคือชั่วโดยความบริสุทธิ์ใจ ก็นับถืออาจารย์มากนับถืออาจารย์มากอาจารย์ให้ศิลปะวิทยาและอาจารย์ก็บอกว่า
ฮะ
ถ้าอยากจะถึงที่สุดของศิลปะที่เรียนต้องทำอย่างนี้ คือต้องฆ่าคน ถ้าคุณฆ่าคนปุ๊บ คุณจะสำเร็จในสิ่งที่ทำไม่ได้ฆ่าเพราะความอื่นไม่ได้ฆ่าเพราะความเหี้ยมโหดที่มันอยู่ในใจตัวเองจริงๆแต่ฆ่าเพราะว่าถูกใครสักคนหนึ่ง ล้าง mindset ล้างสมองซึ่งเราอย่าไปดูแคลนองคุลิมาลนะทุกวันนี้บางทีเราเกลียดใครสักคนหนึ่งเกลียดแบบเกลียดมากเกลียดแบบมันตายไปได้เลยก็ดีมันคือ แมลงสาบมันคือใครก็ตามที่ไม่ใช่มนุษย์เท่าเทียมกันกับเราทำไมชาวอูตูกับชาว ตุตซี่ที่ลวันดาจึงฆ่ากันแบบฆ่าล้างโคตรเลยเอาให้ตายไปก่อนเพราะมันถูกสร้าง mindset อย่างเงี้ยให้มองคู่ตรงข้ามว่าเป็นอะไรก็ได้ที่ฆ่าแล้วไม่บาป ฆ่าแล้วไม่ผิดมันอยู่ฝั่งตรงข้ามเราคนละสีกับเราฆ่ามันเลยเอามันให้ตายเลย
อืม
ไม่บาป อย่างเงี้ยฮะ องคุลิมาลก็ถูกล้าง mindset อย่างนี้เหมือนกันให้เข้าใจว่าการฆ่าไม่บาปเพราะนั่นคือการทำเพื่อไปบรรลุเป้าหมายของสรรพวิชาของสิ่งที่เรียนพระเจ้าเห็นว่าองคุลิมาลกำลังทำสิ่งที่ไม่ถูกเพราะถูกชักนำผิดก็จึงไปโปรดเพราะอยากเป็นกัลยาณมิตรอยากไปเปลี่ยน mindset ไม่ได้พูดอะไรมากนะแค่พูดว่าเราหยุดแล้วเธอยังไม่หยุด เนี่ยโดยความที่องคุลิมาลเป็นปราชญ์อยู่แล้วมีสติปัญญาดีเยี่ยมอยู่แล้วเพียงแต่ถูกชักนำจากคนที่มันผิดคนที่มันปลูกฝัง mindset ที่มันผิด บรรลุธรรมเลยฮะเห็นจะโอ้น้ำตาร่วงเลยทิ้งดาบเลยเพราะรู้สึก โอ้ พระพุทธเจ้าเว้นจากการฆ่าคนแล้วแต่เรายังไม่หยุดเลยยังไม่หยุดการเข่นฆ่ายังการเบียดเบียนคนเลย
ครับผม
เนี่ยฮะ ฉะนั้นจึงไม่แปลกใจว่าทำไมพระเจ้าถึงบอกว่ากัลยาณมิตรคือทั้งหมดของพรหมจรรย์นะชีวิตถ้าเจอคนแนะนำไม่ดีเจอมิตรที่ไม่ดีจบแล้วจบเฮเลยเหมือนที่องคุลิมาลเจอนั่นแหละแต่ยังดีว่าเป็นโชคดีขององคุลิมาลที่ทันเจอพระพุทธเจ้าเท่านั้นเอง
อืม ครับ
ครับ นี่พูดถึงว่าแปลว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านเรียกว่ามองเห็นความเป็นมนุษย์ในตัวขององคุลิมาลนะครับ แล้วก็ถ้าไม่งั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าไม่มีใครมองพระพุทธเจ้าคือ องคุลิมาลจะถูกตาหน้าว่าเป็นปีศาจไปเลย แล้วก็ไม่มีวันที่จะกลับมาได้อีกเลย
ไม่มีใครเชื่อไม่ขออภัยไม่มีใครชั่วตั้งแต่เกิดนะฮะเราไม่ได้ออกจากท้องแม่โดยการถือมีดถือดาบออกมานะ เราออกมาโดยมือสะอาดมือบริสุทธิ์เราทุกคนเกิดมาจากท้องแม่ด้วยความเป็นมือใสสะอาดตัวเนื้อตัวสะอาดมือใสสะอาดแต่ว่าเนี่ยแหละด้วยอะไรบางอย่างที่มันทำให้เรา จิตใจของเรามันเปลี่ยนวิธีคิดของเรามันเปลี่ยนจะด้วยอะไรก็ตามแต่ว่าโดยสภาพของคนแล้วอ่ะเราไม่ได้ชั่วตั้งแต่กำเนิดแต่พระเจ้าท่านเห็นอย่างนี้ท่านไม่งั้นท่านจึงไม่ให้พระเทวทัตบวชหรอกฮะทำไมพระพุทธเจ้ารู้ว่าพระเทวทัตเนี่ยทำเรื่องแต่เรื่องรู้แล้วถ้าบวชมาเดี๋ยวก็สร้างเรื่องไม่หยุดทำสงฆ์แตกกันบ้างหลอบปมชนบ้างปล่อยช้างบ้างทำไมยังให้บวชเหตุผลที่พระพุทธเจ้าให้พระเทวทัตบวชเพราะพระพุทธเจ้ารู้ว่าให้บวชเถอะเพราะบวชมันจะทำเลวน้อยกว่าที่ไม่บวช <laughs> ถึงมันจะไม่บรรลุอะไรมันจะไม่ได้บรรลุเป็นพระอริยะบุคคลอะไรในชาตินี้แต่การที่พระเทวทัตบวชเนี่ยมันยังดีกว่าเพราะถ้าไม่บวชมันจะทำเลวมากกว่านี้ จนในที่สุดใช่ไหมฮะ โปรดอย่าคิดว่าคนอย่างพระเทวทัตพระพุทธเจ้าโปรดไม่ขึ้นนะโปรดขึ้นเพราะสุดท้ายแล้วตัวท่านก็สำนึกได้ด้วยตัวเองว่าสิ่งที่ทำผิดจนถึง ธรณีจะสูบเนี่ยฮะไม่รู้จะบูชาอะไรต่อความผิดที่มีที่ตัวเองสำนึกได้แล้วก็เหลือแค่คางแล้วฮะแผ่นดินสูบไปแล้วเหลือแค่คางก็เอาคางเนี่ยถวายเป็นพุทธบูชาพุทธบูชานี่คือสำนึกผิดแล้วผมผิดแล้วผมพลาดแล้วก็เอาคางถวายเป็นพุทธบูชา
ครับท่านครับกรรมเกิดจากอะไรและสามารถแก้กรรมได้หรือไม่และต้องทำอย่างไรครับ
แก้กรรมไม่ได้ฮะแต่เปลี่ยนพฤติกรรมได้ เราไม่สามารถแก้ไอ้สิ่งที่เราทำไปแล้วบางทีมันเป็นความผิดไปแล้วมันแก้ไม่ได้ฮะมีอย่างเดียวคือรับผลที่ทำและเปลี่ยนพฤติกรรมให้มันดีขึ้นฉะนั้นแทนที่จะไปสนใจเรื่องการแก้กรรมสนใจเรื่องการเปลี่ยนพฤติกรรมดีกว่าไม่มีคำว่าสายกับการเปลี่ยนพฤติกรรมนะฮะไม่ว่าคุณจะอยู่ช่วงวัยไหนหรือทำอะไรมาผิดพลาดขนาดไหนมันไม่ช้าที่จะเปลี่ยนนะทุกคนเปลี่ยนได้แต่ไม่ใช่การไปแก้กรรมในลักษณะว่าไปสะเดาะเคราะห์กันเถอะ ไปนอนโลงกันไหม ไปบังสุกุลไหมนู่นนี่นั่นไปปล่อยนกปล่อยปลาอันนั้นไม่เรียกว่าการแก้พฤติกรรมฮะแล้วมันไม่ถูกแหละกรรมมันแก้ไม่ได้ไอ้สิ่งที่มันทำไปแล้วอ่ะมันแก้ไม่ได้แต่เราเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเราได้เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนท่าทีที่มันดีมากขึ้นได้ครับ
ครับท่าน
ครับถามพระอาจารย์เพิ่มเติมครับ คำว่าทำบุญกับลงทุนต่างกันอย่างไรครับ
ทำบุญต้องไม่หวังผลฮะ ถ้าการลงทุนนั่นคือเราทำอะไรสักอย่างแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากได้กำไรจากสิ่งที่เราทำ อันนั้นเรียกว่าการลงทุน นะฮะเช่นหยอดตู้อย่างเงี้ยแล้วก็อธิษฐานนานมาก นะฮะ <laughs> ทำบุญ20 บาทแล้วก็หวัง วันนี้ขอสัก6 ล้านได้ไหม <laughs> ไม่ต้อง6 ล้านก็ได้2ตัว 3ตัวท้ายอันนี้เรียกว่าการลงทุนนะ
ทุกงวดเลย
<laughs> การลงทุนนะ